เอาล่ะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ LUMSOME GAMING Channel นะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับ ในเกม Yulgang PC ครับผมก็เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาอัปเดตตี้ฟาร์มของผมให้ทุกคนได้ดูนะครับ ก็เป็นตี้ฟาร์มแปดตัวครับ ในดันเก้าอักษร ก็จะมี หมอหนึ่งตัวครับ แล้วก็โนโฮหนึ่งตัว มิโกะหนึ่งตัว ดาบสองตัวครับผม แล้วก็ธนูอีกสองตัว แล้วก็พินอีกหนึ่งตัวครับผม ก็ เดี๋ยวอ่าแต่ละตัวจะใส่เซตอะไรบ้าง ใส่ของอะไรบ้าง เดี๋ยวผมจะมาเปิดให้ดูทีละตัวนะครับ ก็ สำหรับตัวแรกนะครับ เป็นมิโกะครับผม มิโกะอาวุธที่ใส่นะครับ ก็จะเป็นวิสามสิบบวกหก พิษแปดครับผม ยังไม่ได้ทำไฟแปดนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีตังค์ครับผม ตังค์หมดแล้ว <laughs> แล้วก็วิญญาณล่างหนึ่งขั้น ทลายฟ้าห้าเปอร์ครับผม ก็ อ่าถ้าเราฟาร์มในดันเก้าอักษรนะครับ ถ้าใส่ออฟ ไม่ใช่ออฟสิ ใส่ไอ ไอฟูทลายห้าเนี่ย มันจะสามารถทำให้เราเนี่ย อ่า ปิดมอนได้ไวขึ้นนะครับ เพราะว่าถ้าติดทีนึงนี่ก็เลือดมอนก็จะลดไป หนึ่งส่วนสามของเลือดทั้งหมดนะครับผม ถ้าติดสามตัวก็คือ ถ้าสมมติว่าตีมอนหนึ่งตัวใช่ไหม ติดทลายฟ้าสามรอบอ่ะ ก็คือมอนตัวนั้นอ่ะ ก็คือจะตายไปเลยครับ โอเคก็สำหรับอาวุธนะครับ ก็เป็นอย่างนี้ครับ เกราะใส่เลเวลเก้าสิบห้าครับผม กันสิบบวกหกครับผม คุม คุม อ่า คุมเพิ่มเงินครับผม ค่าการได้เงิน แล้วก็สำนักค่าการได้เงินครับผม ก็ทำให้เราฟาร์มได้เงินเยอะขึ้นนะครับ แล้วก็เซตใส่เป็น แขนหนึ่งข้างเป็นเลเวลร้อยกันเก้าบวกสี่ครับ เท้าเป็น ร้อยสิบครับผมกันเก้าบวกสี่ แขนอีกข้างเป็นหนึ่งร้อยสิบ กันเก้าบวกสี่ครับ เสื้อเป็นกันสิบบวกหก ไฟหกครับผม ไม่ฟูไม่ฟูไฟแปดนะครับ แล้วก็แหวนเพิ่มวิชา ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ แหวนเวลแปดสิบ หูสอง สองข้างครับผม แล้วก็สร้อยการหนึ่งเส้นครับผม ก็สำหรับตัวมิโกะเนี่ยก็ เอ่อผมก็ใส่กล่องบอทมังกรนะครับ เพราะว่ามันตีโจมตีเป็นวิชาครับผม ก็ต้องใช้กล่องบอทนะครับ อันนี้กล่องแรกของมิโกะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูตัวที่สองกันเลยครับ ตัวที่สองก็จะเป็นหมอนะครับ หมอ หมอเซียนหนึ่งก็ มีตัวเดียวก็พอนะผมว่า เพราะว่า เราเวลในดันเก้าอักษรเนี่ย เราแทบไม่โดนมอนตีอยู่แล้วครับ ก็ มาดูที่อาวุธนะครับ เป็นพัด พัดเวลร้อยสิบครับผม เวลสองพิษแปดไม่ได้ทำฟูลอะไรนะ เพราะว่าเอามายืนฮิวเฉยๆครับ เกาะเป็นเก้าเลเวลเก้าห้ากันเจ็ดบวกหกครับ คุมค่าการได้เงินครับ สำนักค่าการได้เงินครับผม บวกสอง แล้วก็เซตเป็นเลเวลร้อยสิบกันเก้าบวกสี่ครับ เสื้อเป็นเลเวลร้อย กันเจ็ดบวกหกนอกแปดครับผม ก็ไม่ต้องทำของอะไรมากก็ได้นะหมอเอาเอาของมาพอยืนได้เอามายืนฮิวเฉยๆเผื่อโดนลองตบอะไรเงี้ยแค่ไม่ตายก็พอแล้วครับ โอเคส่วนสร้อยก็ใส่เป็นสร้อยการครับหูสองสองข้าง โอเค สำหรับตัวที่สองก็ใช้บอทมังกรเหมือนกันนะครับเพราะว่า อ่าเวลาเราเปิดบอททิ้งไว้หลายๆวันอะไรเงี้ยครับหมอมันยืนฮิวก็มีโอกาสที่จะสมหมดครับคือผม คือเราจะมาเติมโสมทุกวันก็ได้นะเพื่อความประหยัดแต่ว่า ผมขี้เกียจครับผมสายแบบบอททีนึงทิ้งไว้หลายๆวันยาวๆเลยอย่างนั้นครับก็เลยใส่บอทมังกรให้มันหน่อยนะครับ โอเคก็ผ่านไปสองตัวครับ มาดูตัวที่สามเป็นตัวพินครับ <coughs> ตัวพินก็เซียนหนึ่งครับผมเลเวลร้อยสิบ อ่าอาวุธบวกหก เวลสอง ธาตุน้ำแปดนะครับวินหนึ่งทลายห้าครับผมก็ ทลายห้าก็ ทำให้ปิดมอนไวนะครับ ก็เป็นเลเวลร้อยห้ากันเก้าบวกสี่ครับผม คุมอันนี้เป็นคุม เทียนเผิงหยวนซ้วยนะครับเป็นไอ้คุมหมูนั่นแหละครับแล้วก็ออฟค่าการได้เงิน สำนักเป็นค่าการได้เงินบวกสองครับ เซตใส่เป็นเซตร้อยครับกันเก้าบวกสี่สามชิ้นแล้วก็ เสื้อเนี่ยเป็นกันเจ็ดบวกหกครับผมแล้วก็แหวนก็วิชา ห้าเปอร์เซ็นต์ หูสองสองข้างแล้วก็สร้อยการครับผมแค่นี้ก็ยืนไหวแล้วนะ เอ่อจริงๆแล้วตัวพินเนี่ยอันเนี้ยมัน ไม่จำเป็นที่จะต้องใส่บอทมังกรนะครับแต่ว่า อันเนี้ยก่อนที่ผมจะอัดคลิปอันเนี้ยคือผมอะเวลที่ป่าแดนใต้คือตัวพินเนี่ยเพิ่งจะขึ้นเซียนหนึ่งมาไอ้กล่องบอทเนี่ยมันก็เลยยังเหลืออยู่แต่ที่จริงแล้วไม่จำเป็นนะครับเพราะว่าเดี๋ยวบอทมังกรอันนี้หมดผมก็ ให้มันตีธรรมดาแล้วก็ยัดยายัดยัดยายัดโสมเอาไว้เยอะๆเอาครับคือ มันมันยืนยังไงมันก็ไม่ค่อยโดนตีอยู่แล้วครับถ้าเป็นพินนะเพราะว่ามันตีธรรมดามันก็ตีเบาเน้นให้ทลายออกอย่างเดียวครับจริงๆก็อันนี้ผมใช้บอทมังกรอยู่แต่จริงๆแล้วเราไม่ต้องใช้ก็ได้นะเป็นอ่า จริงๆตอนนี้ที่จำเป็นก็จะมีแค่สองกล่องครับอันนี้ก็ นับไหมไม่นับดีกว่านะโอเคครับผมก็สำหรับตัวที่สามก็ผ่านไปครับ อันนี้ตัวที่สี่ครับผมก็ อ่าเป็นตัวดาบครับผมเลเวลร้อยสิบ ก็ใส่อาวุธวิสามสิบบวกสี่ พิษแปดนะครับวินหนึ่งทลายห้าครับผมก็อย่างที่บอกครับเรายังไม่มีงบทำไฟแปดนะ จริงๆแค่นี้มันก็พอที่จะปิดมอนแล้วนะครับเพราะว่าผมใส่ทลายฟ้า บูทเจ็ดตัวใส่ทลายทลายห้าหมดเลยนะครับก็แป๊บเดียวมอนก็ตายแล้ว แล้วก็เกาะร้อยห้า กันเก้าบวกสี่ครับผม คุมเหมือนเดิมครับ เป็นคุมค่าการได้เงินสำนักค่าการได้เงินบวกสองครับ เซตก็ใส่เป็น เซตร้อยกันเก้าบวกสี่ครับ แล้วก็เสื้ออันนี้ อันนี้เสื้อตัวนี้ดีหน่อยครับ ใส่เป็นกันสิบบวกสิบไฟแปดนะ เพราะว่า ตอนแรกผมทำเอาไว้เอาไว้ไปยืนมอนป่าใต้ เวลาโดนมอนลุมหมู่อะไรเงี้ยครับ ก็เสื้อตัวนี้ก็อาจจะดู หรูหราหน่อยครับ บวกสิบ โอเค ต่อไปเป็นแหวน เลเวลแปดสิบเหมือนเดิมครับ วิเพิ่มวิชา ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ หูสองสองข้าง แล้วก็สร้อยการครับ โอเค ก็ สำหรับตัวดาบเนี่ยก็ใส่กล่องบอทมังกรนะครับ ถือว่านับเป็นกล่องที่สามนะครับ ต่อไปไปดูตัวที่ห้ากันเลยครับ ตัวที่ห้าผมเป็นธนูนะครับ ก็ ธนูออฟเวลสองบวกหกไฟแปดวินหนึ่งทลายห้าครับผม ก็ ทำดีหน่อยนะครับ ตัวธนูเพราะว่าเป็น damage หลักของเรา แล้วก็ใส่เกราะเป็นเลเวลเก้าห้ากันเจ็ดบวกหกครับผม ก็ใส่มายาวๆเลยตั้งแต่คลาสคลาสสี่ยังไม่ได้เปลี่ยนเลยครับ แล้วก็คุ้มเหมือนเดิมครับ ค่าการได้เงินสำนักค่าการได้เงินบวกสองครับ เซตร้อยสิบกันเก้าบวกสี่ครับ เสื้อกันเจ็ดบวกหกนอกแปดครับ อันนี้มีแหวนเลเวลร้อยนะครับ แหวนพลังเจ้า แล้วก็หูสองสองข้างสร้อยการหนึ่งเส้นครับผม ส่วนลูกธนูเนี่ยผมใช้ลูกธนูธรรมดานะครับ แล้วก็ ไม่ได้ใช้ skill เซียนอะไรครับ เพราะว่า เอ่อเรา อย่างตรงเนี้ยผมเวลมอนแค่ สองตัวเองนะ เพราะว่าตอนนี้มีคูณสามครับผม ตอนนี้มีกิจกรรมคูณสามคือผมมาเพิ่งเปลี่ยนคลาสเซียนแล้วก็มาตั้งตี้ไง ทีเนี้ยที่อ่ะไอตรงที่มันมันมีมอนสามตัวอะไรอย่างเงี้ยมันมันเต็มหมดแล้วผมก็ขี้เกียจหาก็ ก็ตั้งมันตรงเนี้ยก็ได้อ่ะสองตัวก็พอครับก็ ประมาณนี้ครับ ก็ ธนูก็จะเป็นจอที่ห้าครับผม แต่ว่าตัวนี้ไม่ได้ใส่กล่องไอตัวอะไรนะ อ่าบอทบอทมังกรเจ็ดวันนะครับ ไม่ได้ใส่ตัวนั้นครับ แล้วก็ ไปดูจอที่หกครับผม เป็นธนูอีกตัวหนึ่งครับ ก็ ของเหมือนกันเป๊ะเลยนะ ก็คืออ่าเป็น อาวุธเวลสองบวกหก ไฟแปดวินหนึ่งทลายห้าครับ เกาะเก้าห้ากันเจ็ดบวกหก คุมค่าเงินบวกเอ่อบวกค่าการได้เงิน สิบเปอร์เซ็นต์ สำนัก สำนักค่าการได้เงิน สิบเปอร์เซ็นต์ บวกสองครับ แล้วก็เซตร้อยสิบกันเก้าบวกสี่เสื้อกันเจ็ดบวกหกนอกแปดแล้วก็แหวนพลังเจ้า หูสองสองข้างสร้อยการนะผม แล้วก็ลูกธนูผมก็ใช้แค่ลูกธนูเลเวลหกสิบนะครับ ก็ไม่ได้ใช้หรูหราอะไร มันก็ราคาประมาณหลักแสนซื้อสามอันแบบว่าสามหมื่นลูกเงี้ยก็ ตกอยู่แค่ น่าจะไม่ถึง M นะ ถ้าผมจำไม่ผิด น่าจะไม่ถึง M แต่จริงๆก็ใช้ ใช้แค่แบบพวกลูกธนูไม้อะไรอย่างงี้ก็พอแล้วนะ ไม่จำเป็นต้องใช้ลูกธนูเซียนนะ ลูกธนูเซียนซื้อ อ่า ทีนึงนี่หมดเป็น สิบ เอ็ม เลยครับ ก็ มันจะ ประหยัดได้ก็ประหยัดนะครับ เราฟาร์มในดันเก้าอักษรอยู่แล้ว ยังไงมอนก็จบไวจาก ทลายห้าอยู่แล้วครับ ไม่จำเป็นต้องใช้ลูกธนูเซียนนะครับ โอเค ก็สำหรับจอที่หก ก็ประมาณนี้ครับ จอที่เจ็ดจะเป็นตัวโนโฮนะครับ โนโฮจะใส่เป็นอาวุธ วิสามสิบ บวกเจ็ดไฟแปด วินหนึ่งทลายห้าครับผม แล้วก็ เกราะ ร้อยห้ากันเจ็ดบวกหกครับผม คุมค่าการได้เงิน สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ สำนักค่าการได้เงินบวกสองครับ เซตร้อยสิบ กันเก้าบวกสี่ เสื้อเป็นเวลร้อยสิบครับผม บวกแปด กันสิบบวกแปด ไฟหก แล้วก็อันเนี้ยผมซื้อมามันเป็นวินวิญญาณห้าขั้นนะครับ แต่ว่า ยังไม่ได้ทำฟูลครับ อาจจะ อนาคตอาจจะใส่เพิ่มออฟเป็นไอตัว สมาธินะครับ ก็ทำให้ตีแรงขึ้น หรืออาจจะใส่เป็นกาย ห้าเปอร์เซ็นต์ เพื่อเพิ่มความถึก เดี๋ยว รอดูอีกทีนึงนะครับ ก็ยังไม่ได้ยังไม่ได้ทำฟูล ซื้ออันนี้ซื้อเข้ามาอีกทีนึงครับ อันนี้แหวนพลังเจ้าครับผม เดิมๆเลยครับ หูสองสองข้าง แล้วก็สร้อยการเหมือนเดิมครับ ก็สำหรับตัวที่เจ็ด แต่ว่าโนโฮตอนเนี้ยผม คือผมไม่ได้ใส่ไอ้อะไรนะ กล่องบอทมังกรเจ็ดวันนะครับ คือผมตีธรรมดาเน้นให้ทลายออก <laughs> ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะทำไอ้อาวุธวิสามสิบบวกเจ็ดไฟแปด วินหนึ่งทลายห้ามาทำไม ถ้าแบบเราทำอาวุธมาฟูลขนาดนี้แต่เราเอามาตีธรรมดา <laughs> ก็ ตอนแรกผมกดไอ้กล่องบอทมังกรไปแล้วไง สี่ สี่กล่อง ทีเนี้ย อ่า ผม ผมดูแล้วมอนมันจบไว ผมก็เลย ผมก็เลยเนี่ย มัน มันเวลมอนแค่สองตัว มอน มันไม่ได้มีสามตัวครับ แล้วมอนมันจบไวอยู่แล้ว ผมก็เลย อ่า ให้มันตีธรรมดาไป แล้วเดี๋ยว มีที่เวลสามตัวค่อยกดกล่องบอท ให้มัน ให้มันปิดมอนไวๆอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ แต่ว่าตอนนี้คือเนี่ย ถ้าที่ดูเนี่ย เนี่ยมอนตัวนี้ตายแล้ว แต่อีกตัวนึงอ่ะยังเกิดไม่ทันเลยนะ ผมก็เลย อ่า ไม่ได้ใส่บอทมังกรเจ็ดวัน เพราะว่าประหยัดตังค์ครับเนี่ย มอนเกิดไม่ทันนะครับ เนี่ยมีสองตัว เนี่ยครับ ยิงปึ๊บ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  อ้าว อันนี้ทลายห้าไม่ติดนะครับ มันก็เลยตาย มันก็เลยตายช้านะครับ รอบนี้ดวงไม่ดี นี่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  เดี๋ยวดู นี่ครับ นี่ครับ ติดทลายห้าปึ๊บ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  เนี่ยครับ ทลายห้า ถ้าทลายห้าติดรัวๆเนี่ย มอนอีกตัวหนึ่งยังเกิดไม่ทันเลยนะ ก็ไอตัวเนี้ยก็ตายแหละ ผมก็เลยไม่ได้ใส่บอทไอมังกรอะไรนะครับ ก็ให้มันตีธรรมดาไป แล้วก็ยัดยายัดโสมไปเยอะๆ ก็โสมนี่ก็ไม่ได้เอาไปทำใช้ skill เลยนะ เอาไว้แค่เปิดไอ้ท่าวิ่งไวของเลเวลหกสิบครับ ก็เป็นประมาณนี้ครับผมสำหรับจอที่เจ็ด แล้วก็จอที่แปดก็จะเป็นตัวดาบอีกตัวหนึ่งครับ ซึ่ง ตัวดาบอันนี้เป็นใส่เป็นอาวุธของเลเวลร้อยนะครับ เพราะว่า อันนี้ผมดึงมาจากตลาด พัน เอ็ม เองมั้ง ตอนนั้น M หนึ่งมัน M M ราคา rate ตอนนั้นมันประมาณพัน M ร้อยบาทครับ แล้วผมไปเจอไอ้ดาบม้าฟ้าอันเนี้ย อ่า ออฟมียี่สิบเก้าบวกสี่ในแปดวินหนึ่งทลายห้า ผมดึงมา หนึ่งพันหนึ่งร้อย เอ็ม ไอ้ดาบอันเนี้ย หนึ่งพันหนึ่งร้อย เอ็ม ตอนนั้นก็ประมาณหนึ่งร้อยสิบบาทครับ หนึ่งร้อยสิบบาทเนี่ย ออฟวิญญาณหนึ่งขั้นกับทลายห้าก็เกินแล้วครับ แล้วยังมีวิยี่สิบเก้า บวกสี่ในแปดอีกอะ คือ ใช้คำว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มอีกครับ แล้วว่ามันเป็นทลายห้าอยู่แล้วด้วยนะ ผมก็เลยคิดว่า ก็ใส่อันนี้ไปเลยก็ได้ครับ ยาวๆ ใส่ยันแบบ เวลเซียนสองเซียนสามไปเลยก็ได้ครับ อาวุธอันนี้ เดี๋ยวถ้าเกิดมีมีตังมีโอกาสอะไรเมื่อไหร่อาจจะเปลี่ยนเปลี่ยนเพิ่มครับ ทำเป็นอาวุธร้อยสิบ ร้อยยี่สิบ ก็เดี๋ยว อนาคตดูกันอีกทีนะครับ ก็สำหรับอาวุธอันนี้ก็มีที่มาอย่างนี้นะครับ ก็คือ เอ่อดึงมาจากตลาด พันหนึ่งร้อย เอ็ม ครับผม ไม่รู้ว่าตั้งผิดหรือว่าของร้อนนะครับ ผมก็ดึงมาใช้เลยนะ <laughs> โอเค สำหรับเกาะก็ใส่เป็น เก้าห้า เวล เก้าห้า กันเจ็ดบวกสี่ครับ แล้วก็ คุมค่าการได้เงิน สำนักค่าการได้เงินบวกสอง เซตร้อยสิบ กันเก้าบวกสี่ สามชิ้นครับ แล้วก็ เสื้อเนี่ยเป็นเลเวลร้อยสิบ กันสิบบวกหก ไฟแปดครับ แล้วก็แหวนพลังเจ้า สร้อยการครับ แต่ว่าหูสองยังไม่มีนะ สำหรับตัวนี้ครับ ยังไม่ได้หามาใส่ครับ ก็ ประมาณนี้สำหรับตัวที่แปด ซึ่งที่ผมคิดไว้นะครับว่า สมมุติว่าไอ้บอทมังกรชุดเนี้ยมันหมดแล้ว แล้วผมกำลังคิดวางแผนอยู่ว่าผมอ่ะจะซื้อบอทมังกร กี่กล่องดี คือมีแปดตัวแต่เราไม่จำเป็นที่จะต้องใช้บอทมังกร ทั้งแปดกล่องถูกไหมครับ คืออ่าแปดตัวผมหักธนูออกไปสองแล้ว เพราะว่าธนูเนี่ย เอ่อเราเดินเติมลูกธนูอัดลูกธนูไว้เยอะๆเนี่ย แล้วก็ให้มันยิงไปเนี่ยยืนได้หลายวันครับ โดยที่เราไม่ต้องให้มันไปเติมยงเติมยาอะไรเลยครับ ส่วนโสมเนี่ยก็อัดไว้เยอะๆเหมือนกัน ก็ยืนได้หลายวันเหมือนกัน เพราะว่าธนูเนี่ยมันไม่ได้ใช้ เอ่อ โสมหรือว่ามานานะครับ มันก็จะใช้สำหรับการ buff เฉยๆครับ ซึ่ง buff เนี่ยมันก็ใช้มานาแค่นิดเดียวเติมไปสัก ห้าร้อยอันเนี่ยก็ยืนได้หลายวันแล้วครับสำหรับโสมนะ แล้วก็ อันนี้หักแปด แปดกล่องนะแปดตัวหักธนูไปสองแล้วก็ เหลือหกแล้วครับ ก็คือหกก็ไม่ต้องใช้ใช่ไหม แล้วก็มีพินอีกตัวหนึ่งที่จะไม่ต้องใส่ บอทมังกรเจ็ดวันครับผม ก็หักไปอีกตัวหนึ่งเพราะว่าพินเนี่ยเราจะ เหมือนธนูเลยยัดยายัดโสมมาไว้เยอะๆ แล้วก็ให้ตีธรรมดาครับผม ก็ ไม่จำเป็นต้องใช้บอทมังกรนะครับ ก็จะเหลือแค่จากแปดเนี่ยก็จะเหลือ ห้ากล่องแล้วตอนนี้ ทีนี้ห้ากล่องเนี่ยผมก็ กำลังคิดอยู่ว่าแบบถ้าสมมุตินะ สมมุติว่ามอนผมจะลองห้ากล่องก่อนแล้ว ถ้าเกิดว่ามอนน่ะมันเกิดไม่ทันหรือว่ามันจบไวอะไรเงี้ย ผมก็อาจจะลดเหลือสี่แล้วให้ดาบสักตัวหนึ่งตีธรรมดาอะไรเงี้ยครับ ส่วนอีกสี่กล่องก็อาจจะใส่เป็น ใส่ให้กับโนโฮมิโกะ แล้วก็ ดาบหนึ่งตัว แล้วก็ ตัวอะไรอีกตัววะ โนโฮมิโกะ ดาบ อ๋อ แล้วก็หมอครับ หมออีกตัวหนึ่ง เพราะว่าหมอเนี่ย ผมขี้เกียจออกไปวิ่งเติมโสมให้มันนะ ก็ให้มันเติมโสมไป เติมโสมเติมเลือดไป เผื่อเวลาโดนไอ้บอสตีอ่ะ แล้ว แล้วเลือดมันน้อยมันจะได้ warp กลับ warp กลับไปซื้อเลือดที่ฮอนบันด้วยนะ เพราะว่า ถ้าหมอโดนตีเลือดน้อยเนี่ย แล้วแบบไม่ได้ warp กลับเมืองเนี่ย มีโอกาสที่หมอจะตายแล้วตีจะล้มได้ครับผมก็ แต่ว่ามันพูดจริงๆมันก็ล้มยากนั่นแหละครับ เพราะว่า ไอ เราปิดมอนไว้อยู่แล้วเนี่ย เนี่ยมอนยังไม่ทันได้ตีผมเลยนะ เนี่ยมอนยังไม่ทันได้ตีผมเลยเนี่ย มันตายแล้วเนี่ย <laughs> มันยังไม่ทัน เนี่ยมันมันได้ตบมิโกะแค่รอบเดียวคือ damage สามร้อย แล้วมันก็ตายแล้ว ซึ่งมิโกะผมเนี่ยเลือดตั้ง สามพันสองร้อย โอกาสตายเนี่ยยากมากเลยครับ แต่ว่า สมมติสมมติว่าถ้าหมออ่ะไม่มีบอทมังกรใช่ไหม แล้วหมอมัน โดนโดนบอสเกิด บอสมันจะเกิดตรงนี้ครับ บอสมันจะเกิดตรงนี้ แล้วธนูจะยิงลากมา พอมันมันตีหมออ่ะ หมอมันจะ สมมุติว่าหมอตายนะ หมอตายอ่ะ ไอ้ buff เก๊กทั้งหลายอ่ะ ก็จะหายไป แล้ว buff สหายทั่วล่าก็จะหายไปแล้ว จากเดิมทีที่เราตีแรงจบม่อนไว แล้วก็ เอ่อเลือดเยอะ ป้องกันเยอะๆเนี่ย จะกลายเป็นว่าตัวละครของเราอ่ะ มันจะโดน มันจะโดนบอสทุบ หนักมากครับผม อันนี้ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ผมอ่ะใส่บอทมังกรให้กับหมอนะ เพราะว่ากันตี้ล้มครับผม กันตี้ล้มตี้ตาย ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ ตี้ฟาร์ม ดันเก้าอักษรแปดตัวของผมในตอนนี้นะครับ ก็อัปเดตให้ดูกันนะครับ ส่วนว่าวันหนึ่งฟาร์มได้วันละเท่าไหร่เนี่ย ผมยังไม่ได้ลองจับนะครับ เดี๋ยวถ้า ว่างๆเนี่ยจะมาลองอัดคลิปให้ดู แล้วก็ลองจับเวลานะครับว่า วันหนึ่งเนี่ยจะได้กี่ เอ็ม แต่ว่าตอนนี้มันมีคูณสามอยู่ครับ ผมก็เลยแบบเออมันก็จับยากอะครับว่ามันจะได้วันละกี่ เอ็ม แล้วก็ที่เวลเนี่ยมันก็อะไรต่างๆมันยังไม่ลงตัวนะ เพราะว่า เอ่อ พอมันมีคูณสามอะคนก็แย่งแย่งที่ฟาร์มกันครับ ก็เลย เดี๋ยวไว้ถ้าแบบ ไอ้ buff buff คูณสามหมด แล้วก็ มีที่เวลที่แบบนิ่งๆแล้วอะไรเงี้ยสามารถฟาร์มนิ่งๆจับเวลาได้อะไรเงี้ยเดี๋ยวผมก็อาจจะมาทำคลิป แล้วก็ให้ดูกันว่าวันหนึ่งได้วันละกี่ เอ็ม นะครับสำหรับตี้ฟาร์มของผมก็จริงๆแล้วบางคนอาจจะคิดว่า ทำไมไม่ทำตี้ธนูเจ็ดหมอหนึ่งอะไรเงี้ยครับก็สำหรับคนที่แบบว่าฟาร์มคือมีจุดประสงค์เพื่อฟาร์มเพื่อหาเงินเอาไปขายอะไรเงี้ยครับก็ลองดูก็ได้ครับผมก็คิดว่าตี้ธนูเจ็ดหมอหนึ่งเนี่ยเป็นอะไรที่แบบ ประหยัดโสมนะครับแล้วก็แบบว่าปิดมอนไวมากปลดมังกรก็ไม่ต้องใช้สักกล่องเดียวครับซื้อแค่ของหมอก็พอแล้วนะแต่ว่าของผมเนี่ยผมตั้งใจที่จะแบบเก็บเลเวลด้วยนะเป็นแบบความชอบอะ ความชอบส่วนบุคคลที่แบบว่าเก็บเลเวลอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะดันขึ้นเซียนสองเซียนสามอะไรอย่างงี้ในอนาคตด้วยทีเนี้ยผมไม่ได้แบบว่าจะฟาร์มเพื่อเก็บเงินแต่ว่าอยากฟาร์มเพื่อเก็บเลเวล เป็นแบบว่าตัวละครที่ตัวเองชอบเนี่ยครับอย่างดาบเนี่ยผมชอบเล่นมากเลยตั้งแต่แบบ แต่ไหนแต่ไรผมมีดาบในตี้สองตัวปกติขึ้นเซียนหนึ่งเนี่ยไม่มีใครเขาเอาดาบมาเข้าตี้ฟาร์มแล้วนะครับแต่ผมเนี่ยมีสองตัวเลยเพราะว่าผมชอบครับ ก็ สำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวก็ต้องขอลาไปก่อนนะผมก็มาอัปเดตให้ดูนะครับสำหรับตี้ฟาร์มก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับทุกคน บ๊ายบายครับ